สำบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาเปิดตัวคือบ่าวเหินเนาะ เพราะว่าข้อยเป็น FC บ่าวเหินนะคะทุกคน มื้อนี้อายพาพี่น้องมากินเป็นกุ้งแช่น้ำปลา น้องเกดเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เมื่อ 2-3 มื้อที่แล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้มาแล้ว เดี๋ยวอายสิมาเว้าสาเหตุที่อายบ่ให้น้องเกดมานะคะ มื้อนั้นอายไอแฮงแล้วก็เจ็บคอ คืออายบอกมื้อที่เฮาไปหาดอกกระเจียวเนาะน้องโบเนาะ แต่ว่าน้องโบนี่มื้อนั้นเพิ่นก็ไอพร้อมกัน ไออาการก็พอๆ กันมื้อที่น้องแอนเพิ่น ตอนนี้น้องสาวอายนะเพิ่นเป็นโควิดแล้วเด้อจ้า นั่นแหละ แล้วมื้อนี้อายก็เลยบอกกับน้องเกดว่า น้องเกดเมือเฮือนซะ เดี๋ยวถ้าอายดีขึ้นน่ะ เพิ่นจั่งมาเล่น น้องโบก็บอกคือกัน แต่เพิ่นบอกว่าจั่งใด ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เพิ่นบอกว่าไม่เป็นไร บ่เป็นหยังล่ะนะ อายก็เลยบอกโบเมือซะ เพิ่นก็บอกบ่เป็นหยัง เฮาบ่เป็นหยังล่ะ เพราะว่าเฮาก็มีอาการฮ้อนโตคือกัน ก็คือกันหั้นนะ แต่ว่าน้องเกดนี่เพิ่นก็สบายดีนะ อายก็เลยบอกว่าโอเค ซั่นก็เพิ่นก็อยู่เฮือนเนาะหั้นนะ อายก็ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะเนาะโบเนาะ อาการก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาเยอะนะจ๊ะ อายขอบคุณแม่ออนแล้วก็ทุกคนที่ทักมาถามอายตลอดว่าอาการดีขึ้นหรือยัง เป็นแนวใดแน่ ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว อายจะตรวจอีกครั้งหนึ่งก็ก่อนที่อายจะเดินทางนะคะ ทุกคนจ๋า คืออายบอกว่าอายเดินทางวันที่ 4 นะคะ แต่ว่าอายจะเดินทางไปกรุงเทพฯ วันที่ 1 ตอนเย็นเนาะ ไปตรวจโควิดแบบ Fit to Fly Test and Go แม่นบ่พี่น้องจ๋า แบบจริงจังหั้นนะ แต่ว่าก่อนที่อายจะเดินทางไปกรุงเทพฯ อายก็จะตรวจด้วยตัวเองก่อน ถ้าสมมติว่าอายติดโควิด อายก็จะเลื่อนตั๋วออกไปนะคะ ทุกคนจ๋า ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงอายหลายๆ เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าบางคนก็สิว่า เอ้า คือบ่เห็นน้องเกด สาเหตุก็คือนี่แหละจ้า เพิ่นน่ะสบายดี สองคนนี้มีไอคอกๆ แคกๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็พวกอายก็บ่ได้ไปไสเลยเนาะ บางคลิปที่เห็นอายไปหมอกไปเมืองนี่เป็นคลิปเก่าก่อนที่สิบ่สำบายแล้ว แต่เฮาก็เพิ่งตัดลงไปเนาะค่ะเนาะ โอเค อย่าเว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ กลับมาจวดนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็กุ้งแช่น้ำปลาแบบแซ่บแฮง 10-20 โต แล้วก็แบ่งให้พ่อแม่นำ อันนี้ก็เป็นวาซาบิได้ แจ่วข้อยเฮ็ดเองมื้อนี้ค่ะ ปกติสิเป็นน้องเกดนะคะ เชิญลูก เชิญ เชิญกินลูก กินไว้ จั่งได้ใหญ่ นี่ก็กินบ่ได้ดอก แฮงโพด เอามา คำละโต ใส่ ใส่ เชิญ เชิญกินลูก เชิญ จั่งได้ใหญ่จ้ะ ไปใส่เธอ ฮ้อน กินข้าวบ่ลูก ไข่ ไข่ ไปกินข้าวกับกุ้งนี่ เอาไปลวกปะ อายสิบอกว่าบ่แม่นว่าอายบ่ดูแลเจ้าของเด้อ อายก็อยู่ในขอบเขตของเจ้าของเนาะ แต่ละมื้อก็อยู่กันสองคนนี่เนาะ ก็มีพ่อแม่มาเยี่ยมบ้าง แต่ตอนที่พ่อแม่มาอายก็ใส่แมสเนาะ แต่โดยส่วนมากเราจะอยู่กันสองคนจ้ะ เพิ่นก็มานอนนำอาย ลูกข่อยเราไปเอาข้าวแล้วบ่แล้ว อร่อยมาก หลายคำ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง แบบบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บอีกอย่างหนึ่งก็คือโควิดตัวนี้นะมันบ่เป็นตาย้านพี่น้องมันบ่คือแบบเดลต้าหรือหยังที่ผ่านมามันก็เป็นแค่ไข้ชนิดหนึ่งเนาะ มันบ่ได้ลงปอดมันลงแค่คอแบบนี้นะรักษาก็เซา กินกุ้งห่อไปเลยสิคะ
เหมือน
น้องแอนก็ติด นานะก็ติดเอวาเพิ่นบ่ติดเด้อเพิ่นยอดมนุษย์ เผ็ดหวา ขออย่ามีอะไรเกิดขึ้น ก่อนเดินทาง เขาให้กินของอ่อนๆ เบิ่งเขากิน โซกามด่าขนาดนี้นะ ต้องใช้อีกมื้อ หอม จักโตนี่30โตได้ไหม
เจ้าจะเผ็ดแท้
เผ็ดปะ จะแซ่บนะ เดี๋ยว อ้ายสิเว้าหยังให้ฟัง อ้ายถูกโกงพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะ เตือนเป็นอุทาหรณ์ เนาะโบ อ้ายก็บ่คิดว่า อ้ายก็บ่คิดว่าอ้ายสิเจอ มีเพจเพจหนึ่งเนาะ พี่น้องระวังไว้เด้อ กุ้งมังกรเจ็ดสี อ้ายสั่งปลาแซลมอนเนาะ เพิ่นขายซีกหนึ่งน่ะ แบบแล่หนังออกไปอะ 980 บาท อ้ายสั่งสองซีก เพราะว่าครอบครัวของอ้ายนะเพิ่นมักกิน เดี๋ยวว่าให้ฟัง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเป็นเพจใด ครอบครัวอ้ายมักกิน แล้วบัดนี้นะ ในหน้าเพจอ้ายก็เป็นคนบ่รอบคอบ อ้ายก็บ่ได้เบิ่งเลย พัดสั่งแล้วจั่งไปเบิ่ง รูปโกดหั่นล่ะ เต็มเลย อ้ายก็เลยทักไปหาแม่ใหญ่ที่ลาวกดโกรธนะว่า เป็นหยังลาวคือกดโกรธให้ทุกโพสต์แท้ คนนี้เพจนี้โกงบ่ ลาวว่า เพจนี้ติดแบล็คลิสต์นะคะ ว่าซั่น อ้ายโอนไป 2,150 บาท ค่าส่ง 150 สองเปี้ยง เสยเตยเบย จนฮอดคู่มื้อนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปอ้ายสิให้เบิ่งว่าเพจใด เป็นเทื่อแรกที่อ้ายถูกโกง แต่ว่าอ้ายก็คิดอย่างหนึ่งว่า คืออ้ายก็ตั้งใจที่สิซื้อให้พ่อแม่พี่น้องกินเนาะโบเนาะ ก็เลยคิดว่า เออ ถ้าโกงส่ำนี้ก็โกงไปโลด ไม่เป็นไร เสียใจอยู่ เสียใจที่แบบว่า แล้วคนที่อ้ายทักไปที่เจอรูปโกรธน่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเสียไป 3,600 บาท เติบหนึ่งได้ 3,600 บาทนะเนาะโบเนาะ ครึ่งวีคเลยได้เฮ็ดงานก็ได้ฮะละเบอร์ เดี๋ยวจะให้ดูเด้อพี่น้อง อ้ายบ่คิดว่าอ้ายสิเจอกับเจ้าของ ตกอ้ายนี่อ้ายบ่เคยอยากโกงไผเลย บ่เคยคิดพร้อม แล้วมาเจอวันนี้รู้สึกว่ามันบ่แฟร์กับเจ้าของ ไม่เป็นไร กินข้าวแซ่บอยู่บ่ รสชาติแซ่บบ่ ยังมีรสชาติอยู่บ่ มันบ่เป็น ขอบคุณทุกคนที่เพิ่นบอกว่าน้องอาย เพิ่นว่า อย่ากินดิบหลายนะลูก แม่ละเป็นห่วงว่ะ อ้ายรู้สึกว่าปีนี้อ้ายกินดิบหลายท้องเสียนะ อ้ายกินเนื้อเมื่อวาน ก็อยากว่าเบิ่งหน้าอ้ายโบโบ เป็นหยังโบ เป็นหยัง
ท้องเสีย
ท้องเสีย มื้อนี้บ่ได้ไปไส ท้องเสีย ซุมื้อนี้ร่างกายมันบ่คือเก่า กินสลัดแหน่นะลูก โอ้ อันไหนฮู้แล้วเป็นหยัง
เพราะคนมีความรักมักจะมี
ปิดจ็อบนะคะทุกคน เอาขออีกสองคำ ปาด เหงื่อนายลูก ฮ้อนขนาดเลย ปิดจ็อบ ไป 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 ซีอิ๊วมา ซอสมา ไป ไป ส่ำนี้แหละ โควิดมันสิย้านข้อยบ่ เอามาอีก ดำเข้าไปค่ะ ยัด อื้อหือ มื้อละ แล้วข้อยบ่ค่อยเฮ็ดเค็มปานใดเนาะ ขนาดเฮาบ่กินจักมื้อเลยนะ มื้อนี้นอนนำกะสิเหม็นปากแหน่เด้อ อดเอาแหน่เด้อลูกเด้อ กระเทียมหลาย ไป
ได้ค่อยบ่
ไป พบมันอยู่แล้วบ่
อยู่กินเหล้าเมา
ก๋วยเตี๋ยว
ไป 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 ไป
ไป สำหรับวันนี้นะคะ อายและลูกของเขาก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ